เก็บงาน ให้มีความละเอียดเนียนสวย ไร้ขี้เทียนแบบนี้นะครับมีวิธีการทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับก็มาพบกับผมเช่นเคยโอโซ่สร้อยพระถักเชือกเทียนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมีเทคนิคดีๆมาแนะนำพี่น้องนะครับ การเก็บรายละเอียดงานนะครับเมื่อเราถักหุ้มวัตถุมงคลเสร็จแล้ว วิธีเก็บรายละเอียดงานทำยังไง เดี๋ยววันนี้มีคำตอบให้พี่น้องแน่นอนนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอโซด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหากันได้เลยครับ อ่านะครับในส่วนของวัสดุที่เราใช้ในการถักนะครับก็จะเป็นเชือกเทียนนะพี่น้องก็สังเกตดูนะครับว่ามันจะมีขี้เทียนนะติดเต็มเลยนะครับเป็นขาวๆอยู่นะเห็นไหม นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นแล้ว เราจำเป็นจะต้องเก็บรายละเอียดงานก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับ วัสดุที่ใช้นะผมจะใช้เป็นไฟแช็กนะครับ ไฟแช็กให้เตรียมไว้สัก สองสาม อันนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้สับเปลี่ยนกันนะเพราะว่ามันจะ โดนความร้อนนานๆมันอาจจะทำให้ไฟแช็กของเราเสียหายได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นกระดาษทิชชู่นะครับเตรียมไว้สัก สองสาม แผ่นนะ เดี๋ยวก็จะมาทำให้ดูเลยนะครับ เห็นไหมว่าขี้เทียนเนี่ยมันติดหน้ากากพระเนี่ยมัวเลยนะเราก็ทำความสะอาดก่อนอันดับแรกนะครับใช้กระดาษทิชชู่นะเช็ดแบบนี้ก่อนนะครับ เช็ดทำความสะอาดก่อนนะ ทั้งหน้าหลังเลยนะครับ อ่าแบบนี้เห็นไหม วัตถุมงคลก็จะใสปิ๊งเลยนะครับอ่าต่อมาก็จะเป็นการเก็บรายละเอียดงานนะ ผมจะใช้ไฟแช็กนะครับ ลน วิธีลนไฟแช็กนะให้ลนแบบนี้นะครับ อย่าให้มันมาโดน อะคริลิกนะ อย่าให้มันมาโดนกรอบพระนะถ้าเราโดนลนตรงริมๆเนี้ย นะครับ ให้แค่เปลวไฟอ่ะมันโดนแค่ตรงเนี้ยอย่าให้มันเข้ามาโดนตรงเนี้ยนะครับ มันจะเป็นการเซฟงานได้ดีที่สุดนะคือการใช้ไฟแช็กลนนะครับ อ่าแล้วก็เอาทิชชู่ซับออกอย่างนี้เห็นไหมซับขี้เทียนออกนะครับ ให้เราลนแบบนี้นะ ลนแล้วก็เอาทิชชู่ซับออกไปทีละจุดละจุดนะครับ อย่าไปลนทีเดียวนะค่อยๆลนนะครับ อ่า แบบนี้เลย ค่อยๆซับออกนะครับ งานของเราก็จะได้เนียนสวยละเอียดนะครับ ลูกค้าก็จะชอบนะ แบบนี้นะครับ ค่อยๆลนออก เห็นไหม ตอนที่ลนออกกับตอนที่ยังไม่ได้ลนต่างกันไหมครับ เห็นไหมตรงถ้า เชือกเนี่ยมันโดนความร้อน เทียนมันจะ ละลายซึมเข้าไปในเนื้อเชือกนะครับ ถ้ามันมีส่วนเกินก็คือเราจะซับออกนะครับ ซับออกนะ แล้ว คุณสมบัติของเชือกเทียนเนี่ย เวลาที่มันโดนไฟเนี่ย เชือกมันจะเงานะครับ เงาสวยด้วยนะ อ่า เราก็ทำแบบนี้นะครับ ลนแบบนี้นะ ไปเรื่อยๆนะ ในส่วนของไฟแช็กเนี่ย ให้เตรียมไว้สัก สองสาม อันนะครับ เพื่อที่จะได้สับเปลี่ยนนะ อย่าไปใช้ไฟที่มันแรงมากนะครับ ค่อยๆแบบนี้ลนแล้วก็ซับ ค่อยๆไล่ไปไปทีละสเต็ปนะ ทีละจุดละจุดนะครับ ถ้าจุดไหนที่มันเสี่ยงโดนหน้ากาก อย่าไปลนแช่นะครับ เนี่ยอย่างเราลนขอบในอย่างเงี้ยนะครับ มันเสี่ยงโดนหน้ากากนะ เสี่ยงทำให้หน้ากากร้อน เราก็อย่าไปลนแช่นะครับ ลนผ่านๆไปนะ แล้วค่อยกลับมาไล่เก็บรายละเอียดสัก สองสาม รอบอย่างนี้นะครับ ถ้าเราลนแช่เนี่ยมันจะทำให้หน้ากากพระยุบ แล้วก็เก็บรายละเอียดแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆเลยจนมัน ทั่ววัตถุมงคลเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ สิ่งที่อยากจะบอกคือให้ใช้ไฟแช็กนะครับ ว่ามันจะเซฟงานของเราได้ดีนะ เตรียมไว้สัก สองสาม ชิ้นนะ ไฟแช็กนะ สองสาม อันนะครับ การลนเก็บเนี่ยให้ลนขอบข้างไอ้ขอบแบบนี้ก่อนนะ หน้าหลังนะครับ ขอบนี้ก่อน ขอบนี้ก่อนนะ ทั้งหน้าหลังเลยนะครับ เนี่ยแบบนี้นะ อ่ะ แล้วก็มาลนด้านหลังต่อ เราก็จะลนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่เราลนแล้วมันเก็บไม่หมดทีเดียว เราลนซ้ำแบบนี้นะ ลนแค่ผ่านๆนะ อย่าไปแช่นะครับ ถ้าแช่เนี่ย โอกาสเนี่ย อะคริลิกเนี่ยมันจะยุบตัว เมื่อมันยุบตัวเนี่ย หลายคนเนี่ยยังไม่รู้จักวิธีจัดการนะ เดี๋ยวโอโซ่ก็จะมาทำคลิปแนะนำอีกนะครับ ว่าเมื่อเราเจอปัญหาแบบนี้เราจะทำยังไงนะ อ่า ก็ไล่เก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เห็นไหมอ่า นะ เมื่อเราลนขอบข้างเสร็จทั้งสองฝั่งแล้วนะครับต่อมาเราจะมาลนตรง กลางแบบนี้นะ ไล่เก็บตรงนี้นะครับตรงกลางนะ เห็นไหมว่างานที่เราลนเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเงาตรงนี้แต่ตรงกลางเนี่ยมันยังไม่ไอ้นี่เลยเห็นไหมครับยังมีขี้เทียนเต็มเลยนะเราก็จะมาไล่เก็บตรงกลางนะทีนี้เราจะเริ่มไล่จากห่วงอ้อมมาอย่างนี้นะครับนะ ค่อยๆไล่นะครับ ค่อยๆซับออก อ่า ก็เปลี่ยนไฟแช็ก ไฟแช็กเนี่ยสำคัญเลยให้เตรียมไว้เยอะๆ สี่ห้าอันเลยยิ่งดีนะครับ ค่อยๆลนแบบนี้ เราลนไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะมาถึงนี่เลยนะ อ่านะครับตอนที่เราเก็บ เรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่างนะ ต่อมาเราจะมาลนซ้ำอีกทีหนึ่งนะก็คือจะไล่ลนซ้ำแบบนี้นะครับ ค่อยๆลนนะไล่ไปเรื่อยๆนะครับอย่างนี้เลยนะอย่าไปลนแช่นะครับ เนี่ยเราไล่ลนซ้ำแบบนี้มันจะเพิ่มความเงาให้กับตัวชิ้นงานของเรานะ เห็นไหมครับลนซ้ำแบบนี้นะสำคัญเลยอย่าให้เปลวไฟมาโดนส่วนอะคริลิกนะ ลนซ้ำแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้เองนะครับ เราก็ปล่อยไว้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะรอให้อ่ามันเย็นตัวลงแล้วเราก็ เอาทิชชู่มาเช็ดเช็ดนะครับ เอาทิชชู่นะมาเช็ดหน้ากาก หน้าหลังนะครับ ให้มันสะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็ จัดส่งให้กับลูกค้านะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอโซ่นะครับถ้าพี่น้องท่านไหนที่มีคำถาม เกี่ยวกับงานถักเชือกนะครับหรือว่าปัญหาปัญหาที่เราเจอระหว่างถักเชือกนะครับก็มาเม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับเดี๋ยวโอโซ่ก็จะมาไล่ตอบทุกคำถามเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ